โอ้ย
โอ้ สองโล
สองโลกี่ขีดนะป่ะ
สวัสดี ก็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 
สองโลขีด
สวัสดี
สองโล
สองโลขีด
โลน่ะ
สองโลสามโล
ปลาไหลนะครับปลาเยียนปลาเยียนปลาไหลปลาไหล
โอ้ไปไปไป
อันเก่ายังกินมาหมดเตื้อนะครับ อันใหม่ก็มาแล้ว
อืม
เอา
ตกปลาตกปลา เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ว้า
โอ้โหโอ้
วอุ้ย
นั่น
โห โอ้
อืม
เกิดอะไรกัน
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้โหตัวนี้ใหญ่แท้
เอ๊ะตัวที่ หันที่ปอข้างไหนใหญ่เหลือตัวใหญ่นี่เห็นไหม
โอ
บ่อที่ไห้น
ยใหญ่แต่ใหญ่ว่าตัวใหญ่เนี่ย
ที่ปอที่เอาไปได้หอยเชอรี่น่ะ
เดี๋ยวเมื่อคืนน่ะ
เออเดี๋ยวได้หรอ ตัวใหญ่เนาะ
ได้ป่ะ จะกา
ได้กันใหญ่กัน
โอ้ยเนี่ยเนี่ยคุณผ่านแล้วนะหมดปุ๊บละ
อันเก่ากินมาหมดเตื้อไปเอาสักคืนไปเอาเมื่อคืนนะครับ
ไปได้
เอาเมื่อคืนมาได้อันใหม่โอ้ นี่อันเก่า นี่อันเก่าครับนี่อันเก่า
อย่าง
อันเก่าเมื่อวาน
เก้ากี่โมงกี่
เฮ้ย นี่หน่อยลูกนี่โอ้ โหนี่อันเก่ายังไม่หมดเลยครับโอ้โห
เฮ้ยมึงฟองมานะ
เรียกว่ากินกันยาวๆครับอือหือ
โอ้ยเนี่ยเข้าคะแนนอ่ะ มึง ฟองเนี่ยเอ้ยมึงก็อยู่ดี
กินกันยาวๆ เอ๊ะ
เมื่อคืนนี่เอาสองนี่ตั้งลุ่มท้องมันนี่เป็นสีทองเลยเนาะ
อืม อืมเอาเอาเอามาเอามา เอามา เอามาละ จับมา
อยู่บนกลางตัว
เอามา
รอดูกันนะครับว่าจะทำเมนูอะไรอย่างกินกันครับ งอ โอ้ โอ้
นี่จะมีงาน
ใหญ่สุดแล้วเนาะตัวนั้นนะพ่อ
อืม
ดีใจ
อืม นั่น
ไปไปจับประมาณตอนประมาณ สิบ เอ่อสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มถึงตีสองครับนี่ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับ สี่ทุ่มถึงตีสองครับได้ประมาณนี้ สองกิโล สองกิโลกี่ขีดวะสองกิโลสองสามขีดกะ
อืม
อันนี้เมื่อวันก่อนครับได้สามกิโลกว่า วันนี้ได้สองกิโลกว่า
เจาะเลยตัวใหญ่
โห
แต่ว่าได้ตัวใหญ่เหมือนอีตัวก็พอ
ได้เลยโอ้แต่ว่าได้ตัวอื่นหลายตัวเลย
ฮะหน่อ
กินไหม
อืม
เออก็ยันน่ะ ก็ยันน่ะพี่ฮะ
เออนอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้ว
ก็อ่ะก็นออ่ะ
นอนแล้ว
เอ๊ะมันถอยหลังถอยหลังได้ตัวกะเนี่ย
ได้หมดกัน ยังงูกัน
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืมอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม อืม
แล้วเวลาจับหมอปอ ย้ำหัวมัน
ฮะ ยับไปไหนแต่ว่ามันโดนแล้วแล้วมันต้องแบบอยู่ตัวว่ะ
ย้ำย้ำแห้งๆอ่ะ
โอ้ต่ำเราไม่ได้แกเขาข้ามสายกัน ที่มันโดนอันนี้แล้วมัน ดังเลย แต่ตัวนี้มันแบบนี้นะ
ตัวน้อยเราก็ลองย้ำบอก
โอเคครับรอดูกันว่าจะเอ่อจะทำเมนูอะไรกินครับ
ไม่ไม่แค่มันจะด้วย